ในขณะนี้เนี่ยค่ะแต่ละคนที่ศึกษาธรรมะศึกษาเพื่ออะไรนั่นประการหนึ่งและศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีขณะนี้จริงๆมั่นคงเป็นสัจจะเป็นอธิษฐานะที่จะเห็นประโยชน์ของการที่เกิดมาแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรเลย ทุกคนสนุกสนานสุขทุกข์ไปที่โน่นมาที่นี่มีเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็จากโลกนี้ไปทางญาติพี่น้องเพื่อนฝูงใครก็ตามแต่ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าใจว่าธรรมะไม่มีใครยับยั้งได้ที่จะให้เกิด เป็นปฏิสนธิขณะแรกแล้วก็ที่จะต้องดำเนินไปเกิดแล้วต้องเป็นไป ห้ามการเป็นไปของการเกิดไม่ได้เลยปฏิสนธิเกิดแล้วสืบต่อจากชาติก่อนปวัตติคือความเป็นไปของชาตินี้ต้องเป็นไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทีละขณะเกิดแล้วดับไปไม่กลับมาอีกเลย เพื่อที่จะให้คลายการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนหรือว่าเป็นเราหรือว่าเป็นเขาหรือว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ยั่งยืนซึ่งสามารถที่จะประจักษ์ได้เมื่อปัญญาอบรมสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ในยุคนี้ขณะนี้สมัยนี้นะคะถ้าการศึกษาธรรมะเป็นไปเพื่ออย่างนี้ทั้งหมดพระศาสนาจะดำรงอยู่ต่อไปอีกนานมาก แต่เมื่อแม้ในขณะนี้ค่ะการศึกษาเป็นไปอย่างนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะเข้าใจทุกคำที่ได้ยิน เช่นคำว่าธรรมะ นามธรรมรูปธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพานขันธ์อายตนะธาตุใดๆก็ตามทั้งหมดนะคะเป็นผู้ที่ไม่เผินและไม่ประมาทและรู้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะแต่ทรงแสดงโดยนัยยะต่างๆเพื่อที่จะให้เห็นว่าธรรมะเหล่านั้นก็เป็นธรรมะนั่นเองไม่ว่าจะเป็นธรรมะก็เป็นเพียงลักษณะที่ต่างเป็นนามธรรมรูปธรรมลักษณะที่ต่างเป็นนามธรรมรูปธรรมจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีปัจจัยขณะนี้ไม่มีใครสามารถที่จะทำให้ธรรมะใดเกิดขึ้นได้เลยและสภาพธรรมะที่ไม่เที่ยงดับไปแล้วก็ยังเป็นปัจจัยที่จะให้สภาพธรรมะอื่นเกิดสืบต่ออีก นี่คือมากมายเหลือเกินนะคะเรื่องของธรรมะที่ไม่รู้ค่ะจนกว่าจะรู้ขึ้นรู้ขึ้นแล้วก็เป็นผู้ที่ตรงที่เหมือนกับได้เฝ้าได้ฟังพระธรรมจากพระโอษฐ์เพราะเหตุว่าได้เข้าใจธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไม่เป็นการกล่าวตู่โดยการที่ว่า อ่านเผินฟังเผินแล้วก็คิดเองตลอดแม้แต่คำว่าปฏิปัติซึ่งภาษาไทยใช้คำว่าปฏิบัติไม่ได้รู้ความหมายเลยว่าเป็นปัญญาระดับไหนไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้อะไรเลยก็ปฏิบัติได้นั่นไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพุทธะเนี่ยค่ะคือความรู้พระองค์ทรงแสดงธรรมะเพื่อให้คนอื่นได้รู้ตามที่พระองค์ได้รู้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำใดเลยนะคะที่เป็นไปเพื่อความไม่รู้แล้วก็ทำไปด้วยความไม่รู้ทำไปแล้วก็ไม่รู้นั่นคือไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า